สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรเมื่อกี้ไป ไปไล่ฐานของคุณ อีทลุงโลดก็น่าจะ ตื่นรู้แล้ว หลังจากมาหาอาจารย์หลายครั้งครั้งนี้อาจารย์เข้าไปทำงานเองเลย ก็ เดี๋ยวผมจะแสดงธรรมบทหนึ่งให้ฟัง ใครจะคิดว่าผมอวดอุตริอวดเก่งตุกอวดตัวเทียบเท่าก็แล้วแต่พวกมึงจะคิดแต่กูเอาความจริงมาเล่านะฮะ จะเล่าอย่างนี้ นะครับ พวกเธอฟังไว้เถอะ ฟังไว้มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรหรอก ผมจะบอกว่าการตรัสรู้ธรรมของผมหรืออาจารย์วิทย์เนี่ย คือการตรัสรู้ สัมมา สัมโพธิญาณไม่ได้อนุตตระนะอนุตตระเป็นของพุทธเจ้านะฮะสูงสุด คือตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้ในรอบของ อวิชชาตัณหาอุปาทานทั้งหมด คือพังระนาบเลย ทำลายอวิชชาวงจรของอวิชชาทั้งหมด นะครับ นะครับนี่ เล่าไปเรื่อยๆนะ อ่า ทำลายอวิชชาได้จนสิ้นคือระบบต่างๆมันอยู่ภายใต้ ระบบของอวิชชาทั้งนั้น การตรัสรู้รู้เรื่อง อวิชชานี้ <coughs> ที่ได้อะเขาจึงเรียกว่าการตรัสรู้ธรรมนะฮะทำไมถึงทำลายวงจรอวิชชานี้ได้อะ แล้วเห็นระบบมันทั้งหมดคือทำลายวงจรมันทั้งหมดเลย เขาเรียกว่าการตรัสรู้ธรรม นะฮะ เพราะ สาวกไม่สามารถตรัสรู้ธรรมตรงนี้ได้สาวกก็คือพระอรหันต์นั่นแหละตามสมมุติเขา สาวกพระอรหันต์จึงได้แค่สัม อา อาสาวะขยญาณคือเห็นแจ้ง ในตนเองนะครับ แต่ผู้ที่จะมาช่วยสัตว์โลกให้พ้นจากวัฏฏะสงสารได้ก็คือจะต้องตรัสรู้ธรรม ตรัสรู้ในกองอวิชชา ทั้งหมดทำลายวงจรของอวิชชาทั้งหมด นะฮะ ส่วนพระอรหันต์ไม่สามารถตรัสรู้ ได้ พระอรหันต์ ทำได้แค่ ดับ อวิชชาตัณหาอุปทานตรงนี้คือ หมดการเกิด คือเห็นความจริง เห็นแจ้งรู้แจ้งในกองสังขารของตัวเองนะแต่ไม่สามารถตรัสรู้ วงรอบของอวิชชานี้ได้ นะ นี่คือความต่างนะเพราะพระอรหันต์ได้แค่อาสวัคยญาณคือรู้แจ้งเห็นจริงทำลายกระบวนการสืบต่อการเกิดในวัฏสงสารนี้เท่านั้นเอง คือทำลายแค่อวิชชาตัวเองได้แต่ไม่สามารถตรัสรู้ อวิชชาตรงนี้ได้มันต่างกันตรงนี้ฮะ เพราะฉะนั้น ทำไมผมถึงสวนทั้งหมด พระอรหันต์เป็นเพียงสาวกเป็นแค่เนื้อนาบุญ พระองค์พระอรหันต์ตรัสรู้ธรรมได้ เอ๊ะตรัสรู้ธรรมในตนเองอ่ะก็คือเห็นแจ้งในระบบกลไกของตัวเองในแจ้งในกองสังขารเขาก็จะอยู่เงียบๆเขาจะไม่พูดอะไรเยอะเขาจะไม่ตั้งตนสอนธรรมะ นะฮะ นั่นคือพระอรหันตสาวกเพราะสิ่งที่สอนไปก็เป็นกองสังขารสัญญาทั้งนั้นนะ สอนไปก็จะทำให้เขา เห็นตรงความจริงตรงนี้ได้ไง ยิ่งสอนไปก็เป็นความจำเป็นความรู้ทั้งหมด นะฮะ พอรู้แล้วมันก็อวดเก่งก็เกิดอัตตายึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเป็นองค์ธรรมเป็นองค์ความรู้ ก็เกิด ตัณหาอุปาทาน เพราะฉะนั้นน่ะ มันอยู่ภายใต้อวิชชาไปพูดอะไรมันรู้หมดมันยิ่งศึกษามากพระไตรปิฎกหรือไปฟังมากๆไปปฏิบัติมากๆมันก็ได้แค่องค์ความรู้ของมโนมันอยู่ภายใต้อวิชชาหมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์วิทย์ทำไมถึงสวนเพราะอาจารย์วิทย์ตรัสรู้ธรรมไงสัมมาสัมพุทธ จึงรู้แจ้งแทงตลอดเห็นทั้งระบบเห็นทั้งวงจร รู้ว่าจะดึงคนออกมาจากไงแล้วมาเกิดมรรคสัมมา มรรคนี่ยังไง อริยมรรคมีองค์แปดได้ไงเข้าสู่เส้นทางสัมมาได้ไงคืออาจารย์เนี่ยทำลายอวิชชาทั้งหมด ระบบของอวิชชาทั้งหมด คือเห็นแจ้งอะตอนที่อาจารย์หลุดออกมาก็ได้แค่ อาสวัคยญาณก็คือพ้นออกมาจากส่วนนั้น แต่สิ่งที่มันพิเศษที่สุดก็คือออิสระมาตรัสรู้ธรรมตรัสรู้ในองค์ธรรมของพระเจ้าทั้งหมดน่ะก็คือสัมมาสัมโพธิญาณ เออ ทำลายรังของอวิชชาทั้งหมด อืมเพราะทุกคนอยู่ภายใต้อวิชชานี่ไง อวิชชาเป็นตัวกำหนดหมดไม่ว่าคุณจะปฏิบัติเนสัญชิออกบวชหลวงปู่หลวงตาทำทุกกิริยา หรือจะฟังศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาอะไรก็อยู่ภายใต้อวิชชา อ่าเพราะคนพวกนี้จะหลงอยู่ในสัญญาหมด อืม ผมนึกบอกไงที่ผมเขียนกระดานไว้วันนั้นนะทุกคนมีอัตตสัญญาอยู่ นะฮะเมื่อเราอยากอยากสอนเราจะไปยึดเอาความรู้ความจำก็ยึดเอาสัญญานั่นแหละว่าเป็นจริงเป็นจังยึดเอาความรู้ก็ติดในมานะทิฏฐิอัตตาตัวตน แล้วก็เกิดอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน ตัณหาอุปทานอยากจะบอกอยากจะสอนเขาก็แค่นั้นเอง มันทำลายขบวนการตรงนี้ไม่ได้ในตัวเองไม่เห็นแจ้งในตัวเอง ก็เลยหลงในกองสังขารไม่แจ้งในสังขาร ก็แค่นั้นเอง เออ ก็ไปยึดเอาสัญญาความรู้ต่างๆก็หลงเข้าไปเกิดอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาเชื่อจริงๆว่าสอนกันอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วจะหลุดพ้นนี่ไง พวกคุณยังทำลายอวิชชาตรงนี้ไม่ได้อาจารย์วิทย์เป็นผู้มาทำลายรังอวิชชาทั้งหมด นะฮะคือตรัสรู้รอบทั้งหมดจึงดึงคนออกมาจากจุดนั้นแล้วเอาอริยมรรคมีองค์แปดเข้าไปเสียบแทนให้เห็น เห็นแจ้ง ดึงออกมาวางเฉยทั้งหมด นะฮะเขาเรียกว่าสัมมาสมสติสัมมาสมาธิคือการวางเฉย คือการรับรู้โดยธรรมชาติ แล้วก็ยัดสัมมาทิฏฐิเข้าไป นะฮะ จากหนึ่งข้อหนึ่งจนถึงข้อหกเจ็ดแปดรองรับไว้แล้ว นี่คือ สิ่งที่อาจารย์วิทย์ตรัสรู้ธรรมและดึงคนออกมา มันจึงสอนกันไม่ได้อธิไปสอนให้กันจำเป็นรูปแบบไม่ได้เพราะมันอยู่เหนือสัญญา มันเป็นการตรัสรู้ธรรมมันถ่ายทอดกันไม่ได้ มันอธิบายเป็นภาษาคำพูดไม่ได้สิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ย แค่มีแค่ใช้ คุณวิเศษของอาจารย์เนี่ยที่จะดึงคนออกมาแค่นั้นเองให้เกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิโดยที่ไม่ต้องกระทำมันขึ้นมาแล้วเกิดญาณชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่า อาสวัคยญาณ ตรงนี้จะไม่มีเจตนากระทำขึ้นมา มันเป็นของพุทธะอย่างเดียวเท่านั้นเองผู้ตรัสรู้ธรรมเขาจะสร้างญาณ ตรงนี้ ถ้าเป็นฌานเนี่ย มันจะอยู่มันจะอยู่ในของ อยู่ใน ฤาษีโยคี พราหมณ์เดียรถีพวกนี้ทรงฌาน ฝึกสมาธิอะไรเนี่ยมันอยู่ในสังโยชน์นะที่พระเจ้าตรัสไว้นะมันเป็นสังโยชน์อยู่เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าเรียกเรียกว่าเรียก ในพุทธะเนี่ย เรียกคำนี้คำว่า ญาณปัญญา คือแสงสว่างแห่งปัญญาญาณคือการเห็นโดยธรรมชาติโดยที่ไม่มีเจตนาก็ไปกระทำตรงนี้ต่างหากเพราะการเห็นชนิดมันต้องเกิดอุเบกขาอุเบกขาญาณ นะคือไม่เข้าไปหลงเกิดในตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะนะฮะคือสัมมาสติสัมมาสมาธิโดยที่ไม่ต้องกระทำขึ้นมานั่นแหละเมื่อเรากระทำเมื่อไรเจตเกิดเจตนามันจะเป็นมิจฉาทิฏฐิมันจะมีตัวตนเข้าไปกระทำ มันจะมีตัวอัตตาตัวหนึ่งตัวเรานั่นแหละ ผู้สร้าง สร้างตัวตนขึ้นมาแล้วจะดับตัวตนได้ยังไงในเมื่อเธอเป็นผู้สร้างขึ้นมาเองนายช่าง เจตนาที่จะกระทำมันขึ้นมาแล้วเธอจะไปดับอุปทานตรงนี้ได้ยังไง อย่างนั้นเขาจะบอกเห็นแจ้งจึงรู้แจ้งเหรอ หรือรู้แจ้งจึงเห็นแจ้งนะ คำว่ารู้นี่ไม่ใช่การไปฟังแล้วคิดพิจารณาเกิดความเข้าใจนะ คำว่ารู้แจ้งเนี่ยมันเกิดจากความสว่างจากแสงสว่างแห่งปัญญามันเป็นองค์ความรู้ องค์ความรู้ที่ไม่ที่ไม่ใช้การพิจารณาไต่ตอง ในเหตุและผล ถ้าพิจารณาไต่ตองมันเหตุและผลมันเป็นเครื่องอาศัยเป็นของโลกอยู่ เออ ซึ่งพระอรหันต์น่ะท่านก็ใช้ความรู้ที่ไต่ตองในการดำเนินชีวิตทางโลกแต่ท่านพ้นไปแล้ว นะฮะพ้นไปจากระบบของโลกแล้ว นะฮะไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาในสิ่งที่อาศัยในสัญญาสังขารวิญญาณนามรูปนี้ เท่านั้นเอง เออพ้นไปจากอวิชชานั่นแหละ อืมหลุดออกจากแรงดึงดูดของวัฏฏะสงสารนะ แค่นั้นเองท่านเขาอย่างนั้นเขาจะในตำราก็ยังเขียนไว้พระอรหันต์ผู้ห่างไกลกิเลส อืม ไม่หลงคล้องแวะอยู่ในกิเลส ก็คือไม่ได้หลงเข้าไปเกิดในกิเลสนะใน ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะแต่เขาพระอรหันต์แค่อาศัยมันใช้แต่ยังมีทุกอย่างใช้ด้วยความ อิสระไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไงฮะ นะครับมีเหตุปัจจัยก็ใช้ ตามตามตามวิถีอ่ะเป็นพระก็ต้องอยู่แบบนึงเป็นฆราวาสก็อยู่แบบนึงตามไอ้ตรงนี้มันเป็นกำไรชีวิตอย่างที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้มีบาปมีบุญแบบ ที่พวกคุณกล่าวหากันต้องไปตกนรกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา เราก็เป็นมรรคอยู่แล้วเราก็เห็นอยู่แล้วอันไหนผิดชอบชั่วดีผมจะไปทำทำไม นะ ก็นี่ไง สิ่งที่ผมด่ากาเนี่ยผมก็เตือน ผมอบรมมโนตัวนี้ ผมย้อนแย้งกับมโนตัวนี้ว่ามันหลงอยู่ เออส่วนที่ส่วนส่วนที่ผม ออกมาทำคลิปว่าตำหนิลูกศิษย์ที่มันเนรคุณทรยศแล้วไปไม่ถึงธรรมแล้วก็ยังมาโจมตีอาจารย์ตัวเองอีก ทั้งๆที่อาจารย์ก็เตือนอย่างดี ก็แค่นั้นเอง อีกวันหนึ่งมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็หายไปฮะ ช่วงแรกๆช่วงใหม่ๆ ก็จะเป็นอย่างนั้นพวกนี้มัน พวกนี้ยังไม่สำนึกผิดยังไม่รู้จักว่า ยังไม่หันกลับไปมองตัวเอง จึงด่ามันแรงๆให้มันเกลียดชังไปเรื่อยๆไงมันจะได้ สะสมความทุกข์ไว้ในจิตใจของมันเยอะๆยิ่งเป็นกรรมหนักให้กับมันไป กรรมที่ปิดกั้นตัวเองที่ดูถูกครูบาอาจารย์ นะฮะก็เตือนไว้ถ้าไม่พูดเลยมันมันจะใช่ไหม เอออย่างนั้นพระเจ้าจะพูดไว้เลยกรรมห้าอย่างฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ยุยงส่งให้แตกคอกันดูหมิ่นพระพุทธเจ้าเนี่ย ขวางกั้นมรรคผลขวางกั้นปัญญาสูงสุด นะมันเป็นกรรมหนักตรงนี้ไม่สามารถบรรลุธรรมในชาตินี้ได้เลย นะครับมันจะขวางกั้นหมดต่อให้คุณเดินเส้นทางธรรมแบบไหนก็ตามคุณจะติดข้องอยู่ในนั้นหมดเลย ตรงนี้ที่พระเจ้าท่านถึงพูดเพื่อเตือนสติ ก็เหมือนอ้อยสละ เออบางคนลูกศิษย์บางคนไม่เข้าใจโอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยผู้ผู้มีปัญญาผู้เห็นแจ้งแล้วเนี่ย ท่านจะไม่ อะไรไปว่ากล่าวอะไร พวกเธอเนี่ยยังเป็นมิจฉาทิฏฐิยังยึดมั่นถือมั่นยังไม่เห็นความคิด ความจำความรู้สึกของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอพูดเนี่ยเธอจะเชื่อมันจริงๆจังๆอาจารย์ปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เชื่อ ก็แค่พูดออกไปอย่างนั้นเพื่อเตือนสติ เตือนสติมโนเนี่ย ตัวตนของคุณเนี่ยอยู่ลึกๆอ่ะ นะฮะ คือส่วนเนี้ยพวกคุณแม่อาจารย์น่ะรู้ว่าอาจารย์ทำอะไรอยู่ นะฮะ อาจารย์เป็นอย่างนี้มาตั้งนานและสวนทุกสำนักมาตั้งนาน นะฮะ อืม ที่ทำไมเมื่อเช้าถึงพูดเรื่องพระสุนัขขตะ นี่แหละก็ไม่ต่างอะไรกับลูกศิษย์ที่เนรคุณพูดไว้เตือนสติไว้เผื่อคนอื่นเข้ามาใหม่จะได้ไม่ประมาทในธรรม นะฮะ สมมุติสมมุติบางอย่างมันต้องปรุงแต่งขึ้นมา ให้ได้ยินให้รับรู้อันไหนผิดอันไหนถูก นะฮะ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะบัญญัติพระธรรมวินัยเพื่อคุ้มครองสงฆ์เลยไม่สงฆ์ประมาทสมัยนั้นน่ะ ผมก็มีกฎกติกาของผม นะฮะแม้กระทั่งการปฏิญาณตนการเพื่อไม่ให้ ลูกศิษย์ลูกหาประมาทในธรรม ประมาทในตัวเองประมาทในครูบาอาจารย์ ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ภายหลังซึ่งมันจะเป็นขวะสิ่งที่ปิดกั้น ตัวเองทำให้ตัวเองไปไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมสุดท้ายก็หลง ทางออกไป ห่างไกล ครูบาอาจารย์เหมือนเดิมโอเค วันนี้ก็มาอธิบายแค่นี้ เนี่ยช่วงสายๆแต่เมื่อเช้าทำคลิปไปแล้วประมาณ ห้าคลิปสามคลิป เอ้ยห้าคลิปเผยแพร่สาม เข้าไปในกลุ่มลับสอง อันนั้นเป็นไล่ฐานสอนสดเลย อ่า แล้วก็ผมไล่ฐานของอวิชชาอยู่เมื่อเช้านี้ไล่ฐานคุณลุงโรจน์อีกอีทลุงโรจน์แกเคยมาเปิดดวงปัญญานานแล้วแกก็ศรัทธาอาจารย์มากเมื่อวานผมได้นั่งคุยกับแก มันก็เกิดความเมตตาคนไม่เยอะผมก็ไล่ ไล่ลังอวิชชาของแกเลยเมื่อเช้าเนี่ย ปลดล็อกตรงนั้นไปก่อน เพราะตอนแกมาสมัยก่อนคนมันเยอะอยู่มันไม่ทั่วถึง แต่แกก็ไม่หนีจากอาจารย์ตามตลอด นั่นแหละฮะ เนี่ยคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่หกคลิปนี้เผยแพร่ ไม่เผยแพร่สองคลิปเผยแพร่สี่คลิปโอเคครับงั้นแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ